เดี๋ยววันนี้ดาวจะแชร์ประสบการณ์นะคะ การเปิดธนาคารนะคะ ที่เยอรมันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตามที่ดาวบอกเลยนะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวดาวจะมาบอกนะคะ วันนี้นะคะไม่ใช่ว่าดาวจะมาบอกเนี่ยดาวเคยเปิดมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ปิดไปแล้วนานมาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนดาวมาอยู่ใหม่ๆอ่ะประมาณปีแรก ๆ แล้วดาวก็ได้ไปเปิดธนาคารนะคะ แต่ตอนนั้นนะคะดาวก็ได้ปิดไปเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ วันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเลยเอาคลิปวิดีโอเนี่ยมาแชร์ดีกว่าว่าเราใช้เอกสารอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ดาวเปิดธนาคารของ Volksbank นะคะธนาคารโทรมาบอกนะคะว่าให้ใช้พาสปอร์ตนะคะ เนื่องจากดาวเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ใช้บัตรวีซ่านะคะ ไปให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะส่งเราจะต้องนัดก่อนอันดับแรกไปที่ธนาคารหรือโทรไปนะคะ ว่าเราจะเปิดธนาคารนะคะ แล้วก็ทำการนัดแต่ว่าดาวไปวันจันทร์เนี่ยวันเนี้ยนะคะ วันจันทร์ ดาวก็เลยไปถามที่ธนาคารนะคะ คือสามีอ่ะเปิดบัญชีนี้ที่ธนาคารเนี้ยเอาไว้แล้วนะคะ ดาวก็เลยไปเปิดที่นี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกตอน9โมงครึ่งนะคะ เอกสารเขาก็ขอเพิ่มเติมนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ ที่เราใช้นะคะ แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็วีซ่านะคะ เราก็เอาวีซ่าให้เขาก่อนแล้วเขาโทรมาว่าเขาต้องการพาสปอร์ตอีกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวก็จะไปตอน9โมงนะคะ ตอน9โมงครึ่งมีนัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่ง password นะคะ มาให้เราที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้เราเปิดแอปทางมือถือนะคะ เดี๋ยวดาวจะมาแชร์ต่อไปว่าใช้ง่ายใช้ยากยังไงนะคะ เพราะว่าดาวก็อันนี้ก็แบบเปิดแอปเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกเลย เพราะ 3 ปีที่แล้วดาวเปิด ดาวไม่ได้ใช้แอปนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเปิดแล้วก็ใช้ที่ธนาคารนะคะ ไปกดเงินธรรมดาแล้วก็โอนธรรมดานะคะ ยังไม่ได้เคยใช้แอปพลิเคชันทางแบงก์เลย เดี๋ยวดาวจะมาแชร์นะคะว่าอะไรบ้าง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดาวก็จะมาบอกนะคะ ว่าแอปใช้ง่ายใช้ยากยังไงนะคะ แล้วก็คลิปนี้ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ